เลื่อนพรเด้อญาติโยมทุกคนทุกท่านเนาะ ทักทายเสาร์วันที่สิบสี่ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟังธรรมะกันก่อน รับรับยา หรือว่ายากินข้าวแซ่บกับแม่นอยู่ เพราะว่าตรงมันต้อง ทากินข้าวได้ต้องฟังธรรมไปก่อนนะ นี่มันมันโดดหิวเป็นบ่ หิวกันโอ้กินข้าวแซ่บไปมาวัด ได้รับยา นี่ภาษาโลก ภาษาธรรมก็หมายถึงว่าเออได้ฟังธรรมแล้วก็คือได้รับยาทางใจ ยาที่ว่าให้บรรเทาความยึดมั่นถือมั่น ที่มีในตัว เรื่องของธรรมะเป็นสิ่งที่คนทั้งหลาย สนใจน้อย แม้นอยู่ว่านับถือพุทธศาสนาแต่ว่าความเข้าใจในพุทธศาสนาก็คลาดเคลื่อนกัน เข้าใจเพี้ยนกันไปหลายอย่าง เรื่องบุญก็เพี้ยนในเรื่องบุญเรื่องธรรมก็เพี้ยนในเรื่องธรรมก็มี เป็นความยึดไป แต่มันก็มีส่วน ดีอยู่หั่นละในบุญกุศลกับความดี เป็นสิ่งที่สังคม ความเป็นสัตว์มาอยู่รวมกันแล้วก็มีความสามัคคีกันก็ถือว่า สร้าง ความสุขให้แก่กันได้ แม้แต่ สัตว์เดรัจฉานมันมีความสามัคคีกันมีความ ฮักใคร่ปองดองมันก็มีความสุขกันได้ แม่ฮักลุเนี่ยไก่ฮักลุ ฝนตกฟ้าร้องก็เออเอาตูมลุมา ให้ความอบอุ่นลุ หมามันก็แพงลุนะมีความเมตตาทรง มีความสุขกันได้สังคม สัตว์ มันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเห็นบ่สามัคคีกันโป๊ะมันก็สร้างหั่งโป๊ะ มดมันก็สร้างหั่งมด ผึ้งต่อแตนต่างๆเขาก็สามัคคีกันสร้างที่อยู่อาศัย มีการป้องกัน ภัยอันตราย ผู้ใดมาทำลายรังมันก็จิกตีต่อย นั่น เป็นการดำรงชีวิตที่ เพื่อเอาตัวเองรอดในการใช้ชีวิต สังคมก็เลยมีความปองดองกันในกลุ่มก้อน ในสังคมของคนสังคมของมนุษย์ก็ต้องมีหลักธรรม มีจิตที่เข้าใจใน ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ร่วมกันอยู่ในใดจึงมีความสุข จึงมีความเป็นธรรมมนุษยธรรม ธรรมที่ว่าปกครองจิตใจให้เป็นมนุษย์ มีการหูดีหูโส การหูบุญหูบาป มีการเข้าใจในกฎแห่งกรรม เป็นพื้นฐานของจิตใจมนุษย์ที่ ที่ต้องศึกษาแล้วก็พัฒนาเจ้าของให้อยู่อย่างมีความสุข การบ่เบียดเบียนการบ่ทำบาปนี่เนี่ย เกิดเบียดให้เฮาบ่ทุกข์ บ่ได้รับกรรมที่เป็นทุกข์ พุทธเจ้าจึงสอนให้เฮาละโสเห็นบ่อันใดบ่ดีก็ให้ละ ละทั้งความคิดที่บ่ดีนะ ให้มาเว้าดีให้มาคิดดีทำดี มีความเพียรในการระวังความคิดที่บ่ดี มันจะว่ามีความเพียรคือสัมมาประธานสี่นี่ก็เพียรนั่นแหละเพียรระวังความคิดบ่ดี ให้เฮารักษาความคิดดีไว้ ถ้าว่าความคิดบ่ดีเกิดขึ้นก็ให้ละ เพราะว่ามันสิเป็น ความเคยชินนะมันบ่ดีมันเฮ็ดให้เราทุกข์นี่ก็ละ จังว่าระวังเห็นบ่ จิตใจคนมันมีความ คิดที่ดีบ่ดีมาสะสมกันมา พระพุทธเจ้าจึงสอนให้ละความคิดที่บ่ดีให้ ละความโศละ ละบาปละอกุศล มันเป็นเหตุให้เจ้าของทุกข์และก็เป็นเหตุให้ คนอื่นเป็นทุกข์นำคือการเบียดเบียน จังว่าศีละเนี่ยใด การใส่ ข้อวัดปฏิบัติอาศัยศีลเห็นบ่ศีลบัญญัติวินัยต่างๆเป็นตัวตีกรอบให้เฮาเนี่ยคิดดีเว้าดีทำดีให้เฮาเห็นโทษของความคิดที่บ่ดี นำไปสู่ เหตุปัจจัยที่เกิดการเบียดเบียนให้เป็นทุกข์ เจ้าของก็เป็นทุกข์ผู้อื่นก็เป็นทุกข์คิดไม่ดีก็ได้ คิดเบียดเบียนเขาคิดจะหายเขาในนี้แล้วเห็นบ่ เจ้าของเป็นทุกข์ก่อนได้เห็นบ่คิดมาไม่ดีผู้นั้นเป็นในนี้เนาะ เป็นทุกข์ล่ะ นี่มันคิดไม่ดีมันก็ไปเว้าไม่ดีเห็นบ่ กระทำออกมาในการทางวาจาเว้าด่าเดียวส่อเสียดเดียวนินทาเดียว เห็นให้ผู้อื่นเป็นทุกข์เอ๊ะผู้อื่นมีกิเลสก็ เว้ากูในนี้ เกิดการเบียดเบียนได้นะเห็นบ่เป็นทุกข์เป็นทุกข์น้ำเดียว ต่างฝ่ายต่างบ่ยอมเดียวกันเนี่ย บ่รู้จัก เหตุของทุกข์บ่รู้จัก ความดับทุกข์ก็เลยก่อทุกข์ขึ้นมา เปรียบเสมือนก่อไฟสุมไฟขึ้นมาเรื่อยๆเผาไหม้ลามไปเรื่อยๆทั่วบ้านทั่วเมือง ลามคนนึงก็ไปคนนึงต่อไปคนนึง นี่เราย้อนความคิดบ่ดีย้อนเหตุที่ว่าจิต ที่มุ่งไปในทางไม่ดีก็เลยก่อความคิดไม่ดีให้ได้ให้แก่กัน สังคมก็เลยมีแต่การมองกันแบบไม่ดี เพราะว่าอาศัยว่าสื่อกระตุ้นให้คิดไม่ดี สื่อกามสื่อโลกส่วนมากก็สื่อกระตุ้นให้เสพให้หลงในรูปในเสียงในกลิ่นในรส นำไปสู่การยึดได้ยึดมียึดเปลี่ยน นั้นสื่อธรรมะ ก็เป็นตัวกระตุ้นให้เราได้เรียนรู้ ความคิด ที่เห็นผิด การคิดที่ว่านำมาซึ่งการเบียดเบียน คือมันมันมุ่งไปด้วยความยะใดยะเสพนะมันมันเป็นเรื่องของกิเลส สื่อธรรมะมาอธิบายให้เราเห็นตรงนี้เราก็สิพยายาม คิดดีอยู่กันแบบใด ดังนั้นการศึกษาธรรมะจังว่าเป็นการ เรียนรู้เจ้าของ ด้วยความพิจารณาความนึกคิดเจ้าของเป็นพื้นฐาน คือหลวงปู่ชาเป็นว่าละระวังความคิดนั่นแหละเป็นพื้นฐานแรก เพราะว่าความคิดเนี่ยเป็นตัวกำหนด การกระทำต่างๆความคิดก็กลายเป็น ความประพฤติเห็นบ่ เออคิดแนวใดมันก็ประพฤติแนวนั้นเว้ามาแนวนั้น คิดปุ๊บเนาะคิดว่าอันนี้เออมันมันมันชินเนาะมีมีมักแนวนี้มักแนวนี้นะมันก็เลยเว้าออกมามีมักมันก็เว้า แบบด่าแบบสั่งมักก็เว้าแบบเสพ นะความคิดของสัตว์โลกคิดไปแบบ ทำนองมีตัวตนไปเสพ นั่นจังว่าเออระวังความคิดโดยเฉพาะความคิดบ่ดี เออให้ระวัง มันมันก่อโทษให้เจ้าของและผู้อื่น ให้คิดดีให้สิคิดก็ได้ ให้มันเป็นความเคยชินให้มันเป็นความประพฤติประพฤติ เคยชินประพฤติมาก็คือการกระทำต่างๆมันบอกเคยชิน มันก็เป็นความเคยชินประพฤติมาแนวนี้ คิดแนวนี้มันก็เป็นความเคยคิดแนวนี้เคยชินแนวนี้ คิดแบบ เออมีความพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสก็คิดมาแนวนี้แหละนี่แหละความเป็นสัตว์โลก คือคิดว่ามีตัวกูนะความเป็นสัตว์โลกคือมีอุปทานขันธ์ มันก็เลยยึดมาแนวนี้คิดมาแนวนี้ บ่เปลี่ยนความคิด เพราะว่ามันเป็นความคิดของสัตว์โลกเนี่ยมันเป็นความคิดผิด ผิดจังไดผิดเพราะว่านำไปสู่ความทุกข์ คิดว่ามีตัวตนนี้นำไปสู่ความทุกข์เพราะนี้แหละคิดว่ามีตัวนี่แหละมันคือเหตุของทุกข์ พระพุทธเจ้าเป็นวัสมุทัย คิดว่าเจ้าของมีอยู่จริงนี่เป็นความคิดผิด เพราะว่าตัวตนเฮาบ่มีอยู่จริงมันเป็นแค่ ร่างร่างกายเลื่อนล้างที่อาศัยอยู่แค่ชั่วคราว ในอัตภาพความเป็นมนุษย์ มีอายุบ่เกินร้อยปี เห็นบอกสัตว์โลกมันมีอายุของแต่ละภพแต่ละภูมิ แต่ละเหตุปัจจัยที่ไปเกิด แต่ก็มีการแตกสลายไปแล้วก็ เกิดขึ้นมาใหม่เพราะว่ามันมันยังมีความยึดว่าตัวตนอยู่มันมีเชื้อมันมี ความเคยชินมันมีความคิดอะไรเห็นบ่ความคิดที่เป็นเฮาเนี่ยเห็นบ่ นี่ความคิดปรุงแต่งให้เป็นเฮานี่มันเป็นความคิดที่ เชื่อมสอนโดยอวิชชาด้วยความบ่รู้ด้วยความโง่ ด้วยความเข้าใจผิดว่ามันมีตัวเฮาอีหลี ฉะนั้นการที่จะรู้ธรรมะมารู้ความจริงตรงนี้นี่จังว่าเนี่ยแหละเราจังว่าเราต้องเปิดใจเราต้องพิจารณาให้เกิดความเข้าใจในธรรมะ ก็สินำพาเราไปสู่ความคิดที่ถูกต้อง ความคิดที่พาเจ้าของหลุดพ้นจากสังขาร นำไปสู่ความบ่ทุกข์ เมื่อบ่หลงว่าเป็นตัวเป็นตนบ่มีอหย่างเป็นของเฮา มันก็บ่ได้ยึดมันก็บ่ทุกข์กับสิ่งที่มี เออที่อย่างเกิดขึ้นก็เข้าใจธรรมชาติที่มันต้อง เป็นตามเหตุปัจจัยเขา บ่มีการตีโพยตีพ่าย คำควรพิไลลำพันต่อสิ่งต่างๆ เพราะว่านี่คือเหตุปัจจัยที่เป็นธรรมะธรรมดาธรรมชาติ เตรียมพร้อมที่จะยอมรับ นี่คือความเห็นที่มองในมาในแง่ของธรรมะ เห็นความคิดเป็นจุดประกายสำคัญความเห็น ความเข้าใจความรู้นี่แหละ เราก็ต้องเรียนรู้เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดให้เจ้าของ เกิดความฉลาด เกิดความเข้าใจในชีวิตในสังขารทั้งหลายในโลก บ่มีอย่างที่ว่ายึดมั่นถือมั่นได้หรอก อาศัยอยู่ชั่วคราว อาศัยร่างกายอยู่ชั่วคราวบ่เกินร้อยปีก็ได้ทิ่มเขา เปรียบเสมือนอาศัยเรือข้ามฝั่งพระพุทธเจ้ามันก็เปรียบเสมือนเรือคือกันนั่นแหละร่างกาย อาศัยเรือข้ามฝั่งนี่แปลว่าข้ามฝั่งพระนิพพาน ข้ามฝั่งวัฏสงสารการเวียนว่ายตายเกิด หรือว่าโลกนี่เขาอาศัยเรืออยู่แล้วก็บ่ยอมทิ่มเรือบ่ยอมข้ามฝั่ง นี่แหละจังว่าเรือเพิ่นเรียกว่า นาวาเนาะนาวาทางโลกแปลว่าเรือ นาวาทางธรรมก็แปลว่า ร่างกายนี่แหละ ร่างกายเปรียบเสมือนเรือ เรือที่เราอาศัยเขาอยู่เพื่อที่ว่าศึกษาเพื่อข้ามฝั่ง เห็นในใดมันจังบ่ยึดในเรือนี้ อาศัยเรือเป็นเป็นตัวข้ามไปอยู่ อาศัยเรือเป็นการศึกษาอาศัยเรือเป็นสื่อ เพื่อที่จะข้ามฝั่งการศึกษาคือบ่ยึดเรือนั่นล่ะ เป็นในใดมันจัง พ้นจากวัฏฏะใด อุปมาอุปไมย พระพุทธเจ้าเพิ่น ยกหยังมาเป็นธรรมหมด ผู้มีปัญญาผู้มีความแตกฉาน ในธรรมะ เปรียบชาวนาก็ เป็นธรรมะไปหมดนะ <laughs> สิยกหยังมาก็ได้ คือว่าเพื่อมีอาชีพอย่างเพิ่นก็สิสอนในเรื่องนั้นน่ะนะว่าเออมันเป็นธรรมะแนวใดเพื่อความพ้นทุกข์แนวใด เกี่ยวกับเรือเกี่ยวกับคนเฮ็ดเรือก็เออเนี่ยเจ้าของก็เปรียบเสมือนเรือคือกันนะคนคลุกคลีกับเรือ เดินเรือ เออ เห็นบ่ซุมื้อนี้น้ำท่วมก็เออมันมันมันมีเรือเห็นบ่ใช้เรือไปใช้เรือเพื่อหยัง นะ เพื่อช่วยเหลือเพื่อ ข้ามฝั่งเพื่อข้ามแม่น้ำ แม่น้ำคือวัฏฏะสงสารที่เราต้องข้ามเราบ่ต้องนี่คือมันจมลงไปในแม่น้ำนะ ยังไปเจอน้ำวนน้ำอย่างเป็นอุปมาคือไพ่ของ ไพ่ของไพ่จากน้ำก็มีนะ เออไพ่น้ำวนไพ่ ป่าหลายไพ่อย่างทางละภิกษุไม่เนี่ยคือไพ่กามมาละไพ่น้ำวนวนไปหากามไปหารูปเสียงกลิ่นรส เออถ้าเฮาไปอยู่ในเรือแล้วก็พยายามที่ วิทวิทอ่า บ่บ่เอาอย่างมาใส่ในเรือให้มันหนักให้มันจมมานะ คือหมายถึงว่าวิทวิทกิเลสวิทกิเลสวิทตัณหาวิทความเยื่อใดเยื่อมีในสิ่งต่างๆนะอันนั้นก็จะได้อันนี้ก็จะได้มันบ่เอามาใส่เรือใส่เรือบัดนี้มันเรือมันก็หนักมันก็จมลงในทะเล มันก็ข้ามฝั่ง นิพพานบ่ได้แหละมันก็จมอยู่ในการเวียนว่ายตายเกิดคือก็ เอามาวิทมาวิทความยึดมั่นวิทก็คือบ่เอานะเอาอ้อ ให้เรือมันเบานะให้มันสบายเห็นบ่ เรือมันเบามันก็แล่นข้ามฝั่งได้ง่ายมันบ่หนัก อันนี้มันมันสิข้ามฝั่งนิพพาน อันนั้นก็สิเอา ไปเห็นหยังก็สิเอาขึ้นเรือมา รูปเสียงกลิ่นรสอันใดพอใจเอาเอามาเอามา ห่วงหาอะไรเอาวอนบางเทื่อไปได้เครื่องทางก็ บ่จะไปละกลับบ่ไปแล้วนิพพานบางเทื่อก็ วนกลับมาหารูปเสียงกลิ่นรส เจอปลาร้ายคือว่าเจอปลาร้ายเพิ่นเปรียบเสมือนไม่ยิ่ง เจอปลาปลาร้ายคาบไป เออ เนี่ย ไม่ยิ่งก็เจอผู้ชายคาบไปเนี่ยนะหลงในรูปในเสียงในกลิ่นในรส เจอสัตว์ร้ายอะไร เจอความโลภเจอจระเข้เนี่ยความโลภ ความหิวความพอใจในอาหารนะนะ เนี่ยมันมันเปรียบเสมือนกิเลสในใจเฮาหั่นล่ะเออเฮาต้องวิทย์ออกเออเปรียบเสมือนเรือกับวิทย์น้ำออกบ่ให้มีความยึดมั่นถือมั่นหยังบ่ให้มีกิเลสในใจ หมายถึงลักษณะอุปมาอุปไมยแบบนี้ เรือนร่างของเฮาก็เปรียบเสมือนเรือที่เฮาอาศัยอยู่ชั่วคราวเพื่อข้ามฝั่งบ่ควรที่จะยึดว่ากายเป็นเฮาใจเป็นเฮา นั่นแหละต้องต้องเรียนรู้ให้เข้าใจอุปทานขันธ์ตรงนี้ เรียนรู้ธรรมชาติของใจที่ยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตน เพราะความเข้าใจของเฮาเนี่ยยังยัง บ่พอที่ได้มีกำลังพอนะคือศรัทธามันก็ยังน้อยนะ ความเชื่อมั่นในคำสอนพระพุทธเจ้ามันน้อยมันก็เลยบ่มีกำลัง เพิ่นเรียนว่าพละห้าอินทรีย์ห้ามันน้อย อินทรีย์ยังบ่แก่ มันก็เลยบ่มี กำลังกล้าบ่มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวอดทนในการที่จะมาละกิเลส ในที่การที่จะมาละตัวกูนะ มีแต่กิเลสมัน ประคับประคองอยู่ จิตใจเจ้าของก็ได้ เอาแต่ความทึใจเอาแต่ความสุขใจ อันใดผิดใจก็เป็นทุกข์ทึใจก็สุข ไม่ได้เห็นว่ามันเป็นธรรมดาอันเด็ดเดี่ยวในทางธรรมและบ่มีอย่างเฮ็ดให้ทุกข์ให้สุขหรอก เป็นแค่สิ่งเกิดดับ ชีวิตเกิดมามันก็ต้องความเป็นสัตว์โลกมันก็ต้องเผชิญทุกข์อยู่แล้ว ผู้ภาวนานี่แม้แต่ว่าเป็นเทวดาก็ยังทุกข์เป็นพรหมก็ยังทุกข์ เป็นเศรษฐีอย่าไปเว้าดอก เทวดาก็ยังสุขกว่าเศรษฐี มันได้มีแก่มีเจ็บมีตายเทวดา ก็มีแต่ความสุขอยู่ในทิพยสมบัติมีแต่รูปร่างก็เป็นสาวตลอดเป็นบ่าวตลอด เมื่อเป็นเศรษฐี ก็ยังหลงกันอยู่ว่าเจ้าของมีความสุขเห็นบ่คนคนเมืองเนี่ยก็ นะผู้ภาวนาแล้วก็ยังเห็นว่า เป็นเทวดาก็ยัง ทุกข์ คือพระโพธิสัตว์สมัยเพิ่นเป็นดาบสเห็นบ่ บวชน้ำหมู่น้ำเดียวอยู่นี่เห็นบ่ วันนี้มันมีการกิน เอาไปเอารากเงาบัวมาเนาะน้ำ มากินเป็นน้ำปานะ วันนี้มันเฮเทวดานี่มาแกล้งว่ามามาขโมยเอาไป วันนี้หมู่ก็มาสาบานกันแหละหมู่สามสี่คนว่าเพื่อเอาไปเนี่ยเว้ามาได้ ผิดศีลเนี่ย อธิษฐานว่าเออ ถ้าว่าผมเอาไปให้ผมไปเกิดเป็นเทวดา <laughs> ก็ นะกล้าสาบานเนี่ยนั้นบอกให้ผมมาเกิดเป็นพระ บุญธรรมะให้ผมมาเกิดเป็นเศรษฐีนะ เออนี่ เขาว่าโอ้คือสิดีแท้คืออธิษฐานแบบนั้นขโมยไปอธิษฐานให้เจ้าของไปเกิดเป็นเทวดานะแต่ว่าผู้หูธรรมะเนี่ยโอ้ย ยังยังยังโง่อยู่นะยังจะเกิดอยู่ เออยังจะมีตัวตนมาหลงเป็นเทวดายังมีตัวตนมายังมาเป็นพระ ยังเป็นเศรษฐีอยู่ ยังเป็นผู้มีอำนาจยังเป็นเจ้ากับเจ้ากษัตริย์ในโตอยู่นะเนี่ยเนี่ยมันเป็นความคิดที่โง่อยู่นะเนี่ยผู้ภาวนาดับทุกข์นะ เออเนี่ยเขาสิสลดสังเวชโอ้ยมันมันก็ <laughs> ส่ายหัวนะว่ายังยังปรารถนาเกิดอยู่นี่ยังโง่อยู่นะนี่ ผู้หูธรรมะเนี่ยเขาสิบ่บ่ปรารถนาที่จะเกิด ปรารถนานิพพานอย่างเดียว อันถ้ายังปรารถนาเกิดนี่เออยังเป็นปรารถนาลามกนะ นี่ อันปานนั้นได้เห็นบ่เฮาผัดโอ้ย เอ็มบุญทำทานก็ปรารถนา ให้ร่ำให้รวยให้นี่โพดีเมดีให้ประสบความสำเร็จในชีวิต นี่นั่นเป็นความปรารถนาที่เป็นไปในความเสพกาม ในความยึดมั่นในความเห็นผิด ในความโง่หลงของสัตว์โลก ซึ่งบ่เข้าใจในธรรม ฉะนั้นเรามาพิจารณาเบิ่งบอกโพธิสัตว์เพิ่น แต่ละคนอธิษฐานโอ้มาเพื่ออธิษฐานมากก็เออถือตองได้ไม่ได้แม้ปัดว่าอันนั้นได้อันนั้นละ ถ้าเอาไปอีหลีให้มันไปเกิดนั่นนั่นละหรือมันตายเวียนว่ายตายเกิด เนี่ย ฉะนั้นก็จะสาบานมากก็เลยว่า จิตใจของของเพิ่นนี่ ผู้ภาวนานี่มุ่งในทางธรรมเทวดาก็เลยแสดงตัวว่าเออ โอ้แม้นอีหลีแล้วมุ่งทางธรรมอีหลีบ่ปรารถนามาเป็นเทวดาบ่ปรารถนามาเป็นกษัตริย์ปรารถนานิพพานอย่างเดียว คือมุ่งที่จะ บ่เกิดนะนะเห็นบ่ภาวนาบ่เกิด ฉะนั้นเฮามาภาวนาตามคำสอนพระพุทธเจ้าปฏิบัติธรรมนี่ ก็เพื่อที่จะพ้นทุกข์ ปรารถนาที่จะบ่เกิด มีแม้นว่ามาภาวนามาบวชเป็นพระได้บุญได้กุศลหลายหวังเกิดมันก็แม้นอยู่ดอกกิเลสมันยังบ่หมดมันก็ต้อง เอ่อไปเกิดคือเก่าหั่นล่ะแต่ใจมันมุ่งให้ ละกิเลสละความเป็นเฮานี่คือสิ่งที่ พุทธเจ้าเพิ่นเฮอเยอะบ่เฮาเฮาปรารถนานิพพานแบบนี้ มีแม้นว่าเออเฮ็ดบ่ได้คนส่วนมากนี่แหละนั่นแหละบ่เข้าใจ แล้วก็ไปรับซื่อจากพระที่บ่ปฏิบัติธรรมกับ เฮ็ดบ่ได้เพิ่นสิว่าหยังบ่เอาแต่บุญนี่แล้วโยมส่วนนี้แต่บุญนี่แต่หั่นเฮ็ดแต่นี่ เฮ็ดไปเฮ็ดมาบัดสูญเสียเดียวตกนรกจอยบุญก็บ่ได้จอย เฮ็ดพุทธรูปขึ้นมาบัดมามาขอเลขขอหวยเนี่ยเนี่ยนะมันก็เป็นบาปเนาะ บุญคือความสบายใจความสงบแห่งจิตใจความยินดี ในความดี มีแม้นสร้างขึ้นมาแล้วเป็นขอคือเพิ่นดลดา บนบานศาลเก้าประทานพรให้ข้าน้อย ข้าน้อยเฮ็ดบุญแล้วนี่ต้องได้อีหยังคืนสักอย่างคันบ่ได้แล้ว ข้าน้อยบ่มากราบมาไหว้บ่มาทำบุญได้ <laughs> นี่มันเฮ็ดไปด้วยกิเลสเฮ็ดไปด้วยพระโกสิใดเฮ็ดไปด้วยอุปทานขันธ์เห็นบ่ คนบ่ศึกษาอุปทานขันธ์บ่ศึกษาความยึดได้ในใจเจ้าของนี่มันก็หลงไปนั่นนี่แหละ แล้วก็คิดว่าโอ้เพิ่นสอนเถอะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดแล้วเฮาถือเลข เฮาได้บุญอีหลี คิดว่าได้บุญได้หั่นน่ะได้ถือเลข ได้การได้งานดีได้ผลดีเนี่ย อืม บางคนเฮ็ดบุญบัดมีได้หยังมีแต่เจ็บแต่ป่วยบ่ว่า เห็นบ่เป็นมะเร็งพร้อม อืม ครูบาอาจารย์บางรูปก็ บวชมาหลายพรรษาคือป่วยนอ บุญกุศลบ่ซอยเพิ่นบ่ว่าแม่นบ่บางคนก็ขึ้นไปได้ เออหมายมันเป็นตาบวชอยู่บ่บวชมาบ่คือป่วยคือเจ็บ ลูกก็ตายเมียก็ตายเพราะว่าบางคนเป็นพระมาบวชก็ เฮือนกับไฟไหม้ <laughs> เออเนี่ย มันไม่ได้สวยบ่เออ เอาก็กรรมเนาะ มันมีแม้นว่ามาบวชแล้วมันสิ เฮ็ดให้อีหยังบ่สูญเสียสลายหายไปแต่การบวชมันก็การชำระใจเจ้าของให้เข้าใจในสัจธรรมความจริงของชีวิต ว่าสิสูญเสียอย่างใจมันก็ เห็นว่ามันเป็นธรรมะสิได้อย่างก็เป็นธรรมะ บวชเข้ามาเออสิ ชีวิตดีขึ้น เออหรือคนมานับหน้าถือตาสรรเสริญเยินย่อ เจริญรุ่งเรือง วัดว่าอารามก็ก็สิบ่หลงก็เป็นเห็นเห็นเหตุปัจจัยเป็นธรรมดา แต่ความเจริญในสิ่งที่สำคัญที่สุดในพุทธศาสนาก็คือความเจริญทางจิตใจ ความงอกงามในจิตใจไม่แม้นเจริญในวัตถุ วัดหลายแล้ว แต่จิตใจคนมันมีแต่ความโลภโกรธหลงอยู่เข้าวัดไปก็ได้จ้องแต่สิ เออนินทาเดียวจ้องที่สิหายเดียวแม่นบ่เข้าวัด ก็เข้าวัดมาเบิ่งจิตเบิ่งใจมาละกิเลส ให้มันเป็นบุญอีหลีให้มันได้ละกิเลสอีหลี นี่แม่นมาวัดแล้วก็มาจ้อง สิได้เลขได้หวย สิล้ำสิรวยมันมาด้วยกิเลสตัณหาคือบ่เข้าใจคำสอนพุทธเจ้าอีหลี นั่นแหละจังว่าคำสอนพุทธเจ้าอีหลีนั้นเป็นแนวใด ทำบุญบุญแท้น่ะแนวใดเออ ทำนี่เพื่อว่าหยังหวังหยังหวังความดีบ่หวังดีความดีตอบแทนเฮาบ่ ดีมันดีอยู่แล้วแต่ความดีที่เฮ็ดนี่มันยัง บางเทื่อมันก็ยังมีให้ผลบ่ เพราะว่าความโสที่เฮาเฮ็ดบางเทื่อมันก็ส่งผลมาก่อน ความว่ากรรมนี่มันมันมีหลาย เหตุปัจจัยอยู่นะ ทิฏฐธรรมเวทนียกรรมนี่กรรมในชาตินี้เฮ็ดไว้เฮาอาจสิยังมีได้ผลก็ได้ หรือว่าได้ผลก็ได้นะ มันแล้วแต่เหตุปัจจัย อุปชาเวทนียกรรมกรรมจากชาติที่แล้วอปรปรเวทนียกรรมกรรมจากสิบชาติร้อยชาติมันมีกรรมวนอยู่หลายภพหลายชาติมาแล้วเฮาสร้างกรรมนะ เห็นบ่ พระโมคคัลลานะพระอรหันต์ต่างๆนี่มันมีกรรมมาจากภพจากชาติละ เหมือนว่าเออเฮ็ดดีเดี๋ยวนี้สิได้เดี๋ยวนี้ มีได้แล้วมีเฮ็ด อันนี้คือคนมีเข้าใจในการกระทำคือกรรม คือพอศึกษาให้ละเอียดก็เลย เออ เลยบ่มีความศรัทธานะเลย สิเฮ็ดหยังหรือจะได้โลดนะนะ เพราะว่าเห็นเขาเฮ็ดโสเพราะเขาคือได้เงินได้ทองได้ดีเพราะว่า เห็นบ่คือบ่มีความเข้าใจนี่บ่มีการใคร่ครวญบ่มีปัญญาว่าง่ายๆก็ได้ ก็เลย ใช้ความคิดเจ้าของเป็นหลักว่าเฮ็ดอีหยังใดแล้ว ได้หยังมานี่ดีหั้นนะ ไม่ได้คิดว่าเออเฮ็ดหยังแล้วใจเจ้าของนี่ดีนี่ มีความสุขมีความสงบสบายใจบ่ได้ยึดมั่นถือมั่นอย่างนี้มันดีมองนี้ ดีที่เข้าใจในสังขารดีดีด้วยด้วยปัญญาตรงนี้เนี่ยมีความฉลาดตรงนี้ มันก็บ่ทุกข์แหละเนี่ยเห็นบอกมันเป็นเหตุให้ คลายความยึดคลายความทุกข์ความความยึดมั่นตัวตนมุ่งมา ถอนอุปทานขันธ์ ปัญญาของพระพุทธเจ้านะเพิ่นสอนให้ทานให้ละ ให้ละตัวตนให้ละกิเลส นี่เฮาผันมาเฮ็ดผันยังสิไปเพิ่มกิเลสกูแฮ่งจะได้ไปเต็กสร้างหยังกัน ทำบุญก็แฮ่งจะ ได้ มีแต่แม่นมามาทำบุญเพราะว่าเพื่อละเพื่อละความตระหนี่ทีเดียวเมื่อละความโลภในใจที่ว่าของเฮาของเฮาเนี่ย นี่บอกบอกเข้าใจมันก็เป็นไปให้ ความเจ้าของเพิ่มทุกข์ไปเต็ก เนี่ยเหตุของทุกข์ก็เลยบ่ฮู้เหตุของทุกข์ ชีวิตมันก็สิพ้นจากความหลงแนวใดแนวใดสิหาความสุขได้ในไหนในชีวิต สิรวยล้นฟ้าก็หาความสุขบ่ได้ เพราะว่าของกูเด้กูบ่จะพลัดพรากกูบ่จะตายจากสมบัติที่กูมีนะถ้ามีธรรมะแล้วก็เออมีสมบัติเอามาใช้ประโยชน์อย่างน้อยให้เกิดบุญกุศลให้เกิดกำลังจิตใจเพื่อที่จะมุ่งไปสู่นิพพาน เพื่อทำลายอุปาทานขันธ์ นี่ผู้มีปัญญานะมาใช้ในนี่แม้นมีของแล้วก็มายึดไว้ผมพอใช้มีเงินธนาคารนั่นแหละนอนคิดว่ากูมีกูมีของกูมีกูมีความสุขตายไปได้มีใดๆใส่อย่างบัดนี้มาเกิดเป็นอย่างบัดนี้บุญกุศลบ่สร้างเนี่ยก็ไปตามกรรมเลยพระเจ้าว่าเป็นไปตามกรรมแหละทำบาปก็ไปตามกรรมที่เจ้าของเฮ็ดตกนรกเกิดเป็นเปรตเป็นหมาแหละทำดี ทำดีอยู่บ่ซั่นเอาพิจารณาเบิ่งหน่วยตัวเจ้าของหูได้ตัวว่าระดับโพมจิตนะโพมอันนั้นน่ะโพมจิตนะตัวนั้นแหละมันสิมันสิไปตอนที่มันยังมีชีวิตอยู่นี่ตัวนี้แหละจะพาไปเกิดมันไปคิดว่าเออตายไปก็ไปยังก็ยากเนาะเออเฮามีความสุขในโลกนี้แล้วแต่เนาะเพื่อสิเฮ็ดหยังกูมีความสุขกับอันนั้นอันนี้อันนี้แหละคือคนหลงมันจะว่าคนหลงคนงงนะเออมีโอกาสมาฟังธรรมแล้วก็เออเอามาพิจารณามันก็แม่นอีหลีเพิ่นจักอีหยังที่มันไหลเป็นสิ่งไร้สาระสังขารที่มันแตกดับไปเป็นสิ่งไร้สาระความสุขความทุกข์เป็นเรื่องไร้สาระบ่